สิ่งที่คุณควรใส่ใจเมื่อใช้ที่เก็บข้อมูล Solid State หนึ่งคือความเร็วในการอ่านและเขียนต้องเร็วและอีกอย่างคือต้องปลอดภัยเพียงพอ โดยปกติแล้วฉันจะต้องย้ายและจัดเก็บสื่อวิดีโอจำนวนมากเมื่อถ่ายภาพ ที่ใช้กันมากที่สุดคือไดรฟ์ Solid State เคลื่อนที่นี้ หลังการทดสอบความเร็วในการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 1050 ms ความเร็วในการเขียน 1000 ms ความเร็วนั้นเร็วมากการเข้าถึงข้อมูล 3G ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที อย่างที่ 2 ความเข้ากันได้ดีมาก รองรับโทรศัพท์และแท็บเล็ต Windows Mac และ Android พร้อมกัน โดยพื้นฐานแล้วตราบใดที่มี USB และประเภท C ก็สามารถเสียบปลั๊กและเล่นได้ และไม่จำเป็นต้องแปลงระบบ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันการเข้ารหัสที่รองรับระบบคู่ของ Windows และ Mac สามารถนำความปลอดภัยที่สูงขึ้นมาสู่ข้อมูลไฟล์ฮาร์ดดิสก์ การป้องกันใช้การเข้ารหัสฮาร์ดแวร์ AES 256 บิต คุณไม่ต้องกังวลกับความเสี่ยงที่ข้อมูลไฟล์จะถูกขโมยอีกต่อไป หากฮาร์ดไดรฟ์ของคุณสูญหาย ลักษณะยังได้รับการออกแบบอย่างระมัดระวังลักษณะถูกปกคลุมด้วยชั้นของวัสดุยาง ซึ่งมีฟังก์ชันป้องกันการตกและกันน้ำทุกวันประสบการณ์โดยรวมดีมาก มีความเร็วในการอ่านสูง มีความเข้ากันได้ดี และมีความน่าเชื่อถือ พี่น้องที่ขัดสนสามารถมั่นใจในการซื้อได้
หน่วยความจำของโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์มีจำกัดเกินไป ทุกคนควรมีฮาร์ดไดรฟ์พกพา ฉันเลือกไดรฟ์ Solid State เคลื่อนที่นี้อย่างระมัดระวัง พื้นผิวของฮาร์ดไดรฟ์ใช้เปลือกซิลิโคน ขนาดพอๆกับบัตรเครดิตเลย ฮาร์ดไดรฟ์มาพร้อมกับสายข้อมูล 2 สายพอร์ต C และพอร์ต A แถบความคืบหน้าของภาพยนตร์ความละเอียดสูงที่มีแฟลชมากกว่า 3G ฮาร์ดไดรฟ์ยังรองรับการป้องกันฝุ่นและน้ำ IP55 และสามารถทนต่อการตกได้น้อยกว่า 2 เมตร นี่มัน hardcore เกินไป ลองคิดดูตอนนี้ คุณยังต้องการเหตุผลในการซื้อฮาร์ดไดรฟ์มือถือให้ตัวเองหรือไม่